สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะก่อให้เกิดประโยชน์ ร่วมถึงการกำกับดูแลตรวจสอบการปฏิบัติงานอย่าง
จำกัดมหาชน ท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด ท่านธุรกิจ
บัดนี้ อันสมควรแล้ว ในลำดับถัดไป ก็ขอเชิญครับ
ครับชื่นชมอย่างยิ่งเนื่องจากโครงการดังกล่าวเป็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วน
ต่อไปเป็นท่า ไดโนเสาร์ท่าเตรียมนะครับไดโนเสาร์ สองนิ้ว คล้ายๆ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ
นะครับ ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นรถจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ดำเนินโครงการมาตั้งแต่ต้นนะครับ จากสำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับที่ ช่วย อำนวยความสะดวกในเรื่องสถานที่และการประชาสัมพันธ์ให้กับ ผู้จังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะครับสำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ที่เสนอครับ
ค่ะ
แล้วรถเอรถปูนที่เรียกว่า